สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ อี พี นี้ยังอยู่กับมิวเช่นเคยนะคะ มิวพาทุกท่านมาชมบ้านอีกหนึ่งโครงการที่น่าอยู่มากๆเลยค่ะ อยู่ในโซนเทพารักษ์นะคะ กับโครงการที่มีชื่อว่าพนาสนการ์เด้นโฮมเก้าค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการนะคะ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่สามารถเดินทางได้สะดวกสบายจากถนนเส้นเทพารักษ์ค่ะ และก็สามารถเดินทางไปยังโซนชลบุรีพัทยาได้สะดวกนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับทางพิเศษบูรพาวิถีนั่นเองค่ะ ภายในโครงการนะคะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถนนเมนของโครงการที่มีความกว้างนะคะ สามารถเดินทางและก็สัญจรได้สะดวกค่ะ บริเวณด้านหน้าโครงการนะคะ ยังมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และภายในโครงการค่ะ ก็มีสวนสาธารณะนะคะ ที่เป็นพื้นที่พักผ่อนของลูกบ้านอีกด้วยค่ะ รอบๆโครงการก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าค่ะ อย่างเมกะบางนา และก็แมคโครค่ะ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลนะคะ ทั้งโรงพยาบาลจุฬารัตน์ และก็โรงพยาบาลบางนา ห้า อีกด้วยนะคะ เอาเป็นว่าโครงการนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าอยู่จริงๆค่ะ อยากให้ทุกท่านตามมิวเข้าไปชมในตัวบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้เราก็มาถึงบ้านหลังที่มิวพามาชมแล้วค่ะ บ้านหลังนี้เลขที่ เก้าสิบ ทับหนึ่งห้าสอง มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าสิบแปดจุดสี่ ตารางวาค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้น มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และก็ สอง ที่จอดรถค่ะ เข้ามาจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน เราจะพบกับห้องโถงขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ ที่ท่านสามารถตกแต่งได้ตามความชอบเลยค่ะ มุมหนึ่งจะวางเป็นชั้นวางทีวีนะคะ แล้วก็ตู้โชว์ ตู้เก็บของต่างๆก็ได้ อีกมุมหนึ่งสามารถวางโซฟา โซฟาเบดขนาดใหญ่ จะเป็นโซฟารูปตัว L หรือว่าจะเป็นโต๊ะสำหรับรับรองแขกก็ได้ค่ะ เดินลึกเข้ามาบริเวณด้านในตัวบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ค่ะ ซึ่งท่านสามารถวางตู้เก็บของหรือว่าตู้โชว์กั้นพื้นที่ระหว่างหน้าบ้านและก็หลังบ้านได้ ตรงนี้สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ หก ที่นั่งได้สบายๆเลยค่ะและถ้าเกิดเราเดินลึกเข้าไปนะคะ บริเวณด้านหลังของตัวบ้านจะเป็นพื้นที่ห้องครัวค่ะ ซึ่งมีการกั้นพื้นที่ไว้อย่างเป็นสัดส่วนด้วยประตูกระจกบานสไลด์ขนาดใหญ่นะคะ เวลาทำอาหารกลิ่นของอาหารจะได้ไม่ออกมารบกวนบริเวณห้องนั่งเล่นค่ะ ภายในห้องครัวกว้างมากๆเลยนะคะ ท่านสามารถทำอาหารได้สบายๆเลยค่ะ และห้องครัวก็มีประตูที่สามารถเปิดออกไปเชื่อมต่อพื้นที่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านได้นะคะ ซึ่งท่านสามารถต่อเติมเป็นครัวไทยก็ได้ แล้วก็สามารถใช้เป็นพื้นที่ซักล้างได้ค่ะ ที่ชั้นหนึ่งมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันเลยนะคะ และบ้านหลังนี้ยังมีห้องเก็บของที่อยู่ใต้บันไดอีกด้วยนะคะทำให้ทุกท่านสามารถเก็บข้าวของเครื่องใช้ที่ไม่จำเป็นได้อย่างเป็นระเบียบค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ตามมิวขึ้นไปชมห้องนอนที่ชั้นสองกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ที่ชั้นสองจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนค่ะ ห้องนอนแรกที่มิวพามาชมเป็นห้อง Master Bedroom จะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้กว้างมากๆเลยนะคะ ท่านสามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้สบายๆ แล้วก็ยังมีมุมที่เหลือนะคะที่สามารถวางตู้เสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งได้ หรือจะใช้มุมบริเวณด้านซ้ายมือของตัวห้องค่ะทำเป็นโซน Walk-in Closet นะคะ หรือว่าจะทำเป็นมุมสำหรับทำงานก็ได้ค่ะในห้อง Master Bedroom จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ ซึ่งภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน และก็มีการแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ ที่ห้อง Master Bedroom ค่ะ จะมีประตูที่สามารถเปิดออกไประเบียงบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านได้นะคะ ซึ่งระเบียงมีขนาดกว้างมากๆเลยค่ะ กินพื้นที่นะคะ ทั้งส่วนของหน้าบ้าน และก็บริเวณด้านข้างของตัวบ้าน สามารถระบายอากาศได้ดีนะคะ แล้วก็สามารถรับลมธรรมชาติบริเวณหน้าบ้านได้สบายๆเลยค่ะ ห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามจะอยู่บริเวณตรงกลาง แล้วก็บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ทั้งสองห้องมีขนาดไล่เลี่ยกันค่ะ สามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็สามารถวางตู้เสื้อผ้า วางโต๊ะเครื่องแป้งได้ค่ะ หรือถ้าเกิดท่านไหนที่จะทำห้องนึงนะคะ ให้เป็นห้องพระ ห้องทำงาน หรือว่าโฮมเธียเตอร์เป็นพิเศษก็ได้ค่ะ ที่ชั้นสองจะมีอีกหนึ่งห้องน้ำค่ะ เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันนะคะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน และก็มีการแยกโซนเปียกโซนแห้ง สามารถใช้งานได้สะดวกค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านพนาสนธิ์การ์เด้นโฮม เก้า เริ่มต้นที่หน้าบิ๊กซีบางพลี ขับตรงไป หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยกูพารา สอง ขับต่อไปอีก หกร้อยห้าสิบ เมตร แล้วเลี้ยวขวา จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือ
บ้านหลังนี้น่าอยู่มากๆเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวบ้านที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็สามารถเดินทางได้สะดวกสบาย และยังอยู่ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิอีกด้วย ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อกับทางทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายของเราได้เลยค่ะ ทางช่องทาง Facebook J Asset Management และที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายที่พร้อมให้บริการที่สำคัญยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอีกด้วยค่ะและนอกจากโครงการนี้เราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการเลยนะคะ ทั้งบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮม บ้านแฝด อาคารพาณิชย์ และก็คอนโดมิเนียมค่ะ ส่วน อี พี หน้ามิวจะพาทุกท่านไปชมโครงการไหนฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันก่อน สวัสดีค่ะ